เจ๊
จำทำอะไรลูก
ฮัลโหลฮัลโหลเล่นน้ำกันไหมจ๊ะ
ไม่เล่น
เล่น
อย่าพูดอย่างนี้
เล่น
โอ้ยรู้สึกเรื่องหนาเรื่องอะไร
จำระวังลูก เดี๋ยวพี่หมอเจ๊เกียหมอเสยนะลงมา
เราไปเดี๋ยวก็ลง ไม่ลง
ลง บอกให้ลง
เฮ้ย เราไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ
มามา
ชีวิตเราเป็นยังไงเขาก็
มาเลย
ไม่ต้องเป็น
จะเล่นหรือไม่เล่น เล่นไหม
เออเธอเล่นเป็นคนดีสบายดี
เดี๋ยวเรามาฉกเลยเพราะ
ก็ไปเล่นอย่างเงี้ย
มาลงมา
ไม่ลง
เจ๊ไม่ชอบเล่นอ่ะ
เดี๋ยวสิคนดีรู้เรื่องเนาะ
ไม่เปียก
เพราะชีวิตเราไปอาบน้ำโอ้ยอย่าง
อ่ะเดี๋ยวหนูสปาเท้าให้อ่ะสปาสปาอ่ะสปาเท้าให้อ่ะเจ๊ตีน้ำอย่างเงี้ย
โอ้ยตีโดยขึ้นหน้าเธอนั่นล่ะ
ให้มันเปียกไปเลยเจ๊
โอ้ยไม่เอา
ลงมาลงมากระโดดตุ้ม
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงโอ้ยตำรวจก็รู้เรื่องหมดเลยอะ
ตำรวจไม่มา
ทำเหตุการณ์ยังไงยังไง
ไม่เอา
อะไรนะนะหมอ
ฮะ
คนนี้เขากวนใจเหรอ
มา
โอ้ยเขารู้เรื่องกันหมด
ลงมาบอกให้ลง
อ๋อ
ลงทำไมเล่า
ดึงเลย ดึง
อย่า
มา
ก็อาบน้ำก็ดีอยู่แล้วเนี่ย
มาเล่นด้วยกัน
ไม่เล่น
เล่น
คนละอย่าง
เล่น
เอ้ยเจอปากอย่างนี้นะพระสงฆ์รู้ตัวดีหมด
ไปเร็วๆเจ๊เสียตังค์มาแล้วเร็ว
เล่นทำไมล่ะ
เล่น
เฮ้ย คนนั้นก็ยังเรียบร้อยนะ
ลงมาลงหมันอยู่
อย่า อย่าดึงเรา
ดึงดึงดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงก็มา
เจ๊เอาน้ำสาดเลย
มา
เอาน้ำสาดเลย
เฮ้ยแต่น้องเขายังดีกับเราเลยนะ
ถ้าแกล้งอ่ะ
ลงมา
เออดีเลิศนะนะ
มามา มา ไม่ต้องไปชน
ทำไมล่ะเขาเป็นคนดีอ่ะ
ไม่เด
เธอเป็นคนดีไหมล่ะ
ไม่เด
เออไม่ดีก็ดีนี่แหละคน
มา
ฆ่ามันหมด
บอกให้มา
โอ้ยลงนั่งเฉย
อย่าเอาขาขึ้นโต๊ะลงมาลงมาลงมา
ๆไม่
ลงมา
เรียกพี่โนจะรู้
โอ้ยเนี่ย
อย่าขัดใจเจ๊เขา
เนี่ยเขาเป็นคนดีนะ
จะเล่นหรือไม่เล่น
ไม่เล่น
เล่น
เอ้ยเดี๋ยวนี่คนก็มายิงเรา
เล่นด้วยกัน
เอ้ยพระสงฆ์เขาสอนเลย
แจงแจง เอาน้ำลูบขานะสิ
รูปไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อ โอเค โอเค
ทาเล็บ
เย็นไหมเย็นไหม
ดีแล้วน้องดี
ดีแล้วใช่ไหม
เธอก็ทำอย่างดีเลิศเนี่ย
อ่ะ
ไม่เก่งหรอก
เปียกแล้วลงมา
ไม่ลง
มา มา ลงมา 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 ลงมา
โอ้ยช้าเลยนะบอกคนหมดแล้ว
ลงมา ลงมา
ไม่ลง
ลงมา
เจ๊จุกอยู่
ลงมา
เอ้ยไอ้ลงมาเนี่ยเรียกเขาฆ่ามึงตายหมด
ลงมา เร็วเร็วๆ
น้องจำ น้องจำเอาปลาเอาปลาโลมามาให้เยหมอเกาะสิลูก
มาเอาลงมา มาให้หมอเกาะแล้วจะไปใกล้ๆ กลัวน้ำไง
ว่าเอาไปแช่น้ำทำไมล่ะ
มามา
ไม่ต้องมามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพระก็จับมันตายหรอก
มา เอ้ย เอาเกาะเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะโลมาเกาะมา
ฮะ
เกาะโลมาไม่จมหรอกนะ
เอา
โอ้ยให้จะให้เจ๊ เล่นทำไมล่ะ
ร้อนมันร้อน
ไม่ไม่เราสั่นสั่นอยู่เนี่ย
ไม่ แหมสั่นอะไร
ไม่สั่นอะไรอ่ะ
ร้อนเอาขาลงมา
มึงจะพูดอย่างนี้นะเดี๋ยว
เอาขา
อย่ามาดึง
เอาขาลงมา
เดี๋ยวเออนะตำรวจเขา
เร็วเร็วๆ
พิจารณากันหมดแล้ว
แม่โนปลากระเด็นไปนู่นแล้ว
เจ๊เราเสียตังค์มาแล้วนะ
เสียเย็นแล้วอย่างนี้เหรอ
ใช่
เธอมีชีวิตจริงมาคนนั้นน่ะก็ดีเลิศนะเขาไม่ได้
ไม่มีใครดีทั้งนั้นน่ะ
ดีเขาเป็นคนดีอ่ะ
ไม่ดี
เธอพูดอย่างนี้แหละพระก็รู้
น้ำใจพร้อมยัง
โอ้ยเจ็บ
สปา สปา
อ่ะ
ล้างก่อน
ฮาเลม
ดูสิเท้าดำอย่างกระถานแน่
คุณน่ะเป็นฐาน
ดูดิ
มาพูดจาอย่างนี้นะ
เท้านี่ดำปิ๊ดปีเอาลงมาล้าง
ล้างแล้วไอ้เหี้ยมึงเนี่ยเดี๋ยวเออนะ
อย่ารั่วเอ้ยเอ้ยอย่ารั่วเป็นไง
ด่าหน้าเราเรียบร้อย
อย่าไปสาดน้าเขา
เออแต่เขาพูดถูกต้องน่ะ
พูดวายมาแล้วไม่ลงมาเล่น
โอ้ยเวลาเราอาบเราก็ไม่ได้พูดอย่างนี้
ลงมา
เจ๊สาด
ไม่ลง
สาดน้ำใส่เลย
เฮ้ย คนนี้ดีเลิศนะเอ๊ะงั้นเจ๊จุกรู้เรื่องนะเขาจะสั่ง
กวนใจ นี่แน่ น้องจำเด็กช่วยเจ๊เด็กช่วยนะ
ดังนะ แม่ใจยี่หมอลงมาเล่นนะ
ไม่เอา
มีอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มาหมดเลย
มาเจ๊ลงมาเล่นกัน
ไม่ไป เดินได้ไม่กี่ทีก็ขึ้นแล้ว
ยังหรอกเราเล่นกันอีกนานมา
แล้วเล่นนานทำไมล่ะ
อ้าว เสียตังค์มาแล้วเนี่ยห้าร้อ้ย
โอ ยแล้วจะมาคิดอย่างนั้นทำไมล่ะ
หนูจ่ายไปให้เจ๊ห้าร้อยแล้วลงมา
โอ้ยค่าอะไร
ค่าเล่นน้ำ
เขาตีนะ
เอามา
อย่าพูดอย่างนี้นะสงฆ์จะจัดการเองเนี่ย
เอาค่าเล่นน้ำมา
อย่ามาพูดอย่างนี้นะเอ
ห้าร้อ้
ยบ้านกูมาหมดแล้ว
ย ห้าร้อย
เจ๊สาดน้ำเลยสาดน้ำเลย
เออคนนี้ก็ดีกับเรานะไม่ใช่คนอย่างนี้เลยนะพระจัดการ
เจ๊ไม่ยอมเล่นน้ำไม่จอย
โอ้ยใครก็มาเล่นตรงเนี้ย
อย่าไปขัดใจเจ๊เขา
ดีแม่
งั้นก็
ว้าย
ระวังน้องระวัง
งั้นก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
เออมึงก็นั่งไปมึงก็อย่างนี้นะเดี๋ยวมากันเต็มที่
โอ้
ให้
หมด
ย
เขานั่งไปอยู่ตรงนั้น นั่งไปเลยทั้งวัน
มึงก็มึงมึงไม่ต้องพูดนะ
นั่งนั่งนั่งไว้
อ้อพี่โนดมาแล้ว
ไปถึงไหนก็เสียงดังถึงนั่น
แล้วมึงมาแหกปากทำไมอ่ะ
ใครพูดดังก่อนน่ะ
เออกูไม่ได้ดังอย่างมึงแล้วนะ
นั่งอยู่เลยไม่ต้องใครไม่ต้องไปรับเจ๊นะ ให้เจ๊นั่งอยู่ตรงนั้นไปเลยตากแดด
เออ มึงพูดอย่างเงี้ยพระจะฆ่ามึงแน่
ไปเลยเป็นหมูปิ้งไปเลย
เออ เออ คนนั้นก็เป็นคนดีนะ
ไม่ดี
เออพระรู้เรื่องใครยังไงอ่ะ
นะ
แม่ครับ
จะไม่ต้องช่วยยายหมอให้ยายหมอนั่งตากแดดไป
มึงอะนั่งเนี่ย
ป้าจอย
มามาไม่เล่นก็ลุกไปนั่งนู้นแดดมันร้อน
โอเค โอเค
ลุกขึ้น
นั่นหนู
อ่ะลุกเยินเยิน
โอ้ยธรรมด นี้หรอก
ไม่ได้เดินใส่รองเท้าใส่รองเท้าใส่รองเท้าด้วยเจ๊ค่อยๆลุกอย่าตอดนะอย่าตอดอย่าตอด
ไม่ได้ตอด ปากพูดนะไม่มีที่ปนอะไรเลย
มา ขึ้นขึ้น
โอ้มากันเต็มที่หมดเลย
ไปนั่งที่เดิม
สายย่อสายย่อนะคะ
อ้าวเร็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 ว
น้องไปทางนู้นเหรอ
ใช่ใช่นะใส่รองเท้ามาเลย
เล่นก็ไม่เล่นอะไรก็ไม่อะไรสักอย่าง
เป็นปากอะไรมาพูดเนี่ย
ไม่ต้องหันมาแหวะไป
เออเดี๋ยวโดนจริงเลยท้าแผลเรา
เดินไปเลยเดินไปเลย
ไปด้วย
ตำรวจก็จะมากันหมดแล้ว
เร็วเร็วเดินเร็วเร็วเข้า
ไม่ต้องพูดหรอก
ชักช้าเป็นคนแก่ไม่ได้
มึงเลยไอ้แก่
อ่านะเดินให้ถึงเร็วๆ
โอเคความเป็นจริง
อ่านะนั่งเลยนะนั่งเลย
โอเค
อ่ะลงมาลูก
เดี๋ยวพระฟังเราหมดแล้ว
อ่านะเดี๋ยวนะลงไปเล่นน้ำนะ
ไม่ลง
ทำไมอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวก็สั่งเนี่ย ไม่
ดิ้นนะ นั่งไป
ดูเขาพูดนะเราพูดกันที่ไหนแล้ว
พูด อืม พูดไม่หยุดไม่หย่อน
อย่าให้ได้ยินว่าพูดอ่ะไม่ต้องพูด
คนนี้เขาเรียบร้อยนะ
ไม่ต้องพูด
มึงไม่ต้องพูดเดี๋ยวมากันเต็มที่หมดเลยพระสงฆ์บอกโอ้ยพระสงฆ์ก็สึกจิตกับเราเลย
หิวไหมนะ หิวไหม
ไม่หิวแล้วนะ
เอาอะไรเพิ่มไหม
เธอดีเลิศจะสวดให้เธอเยอะๆ
โอ๊ยนินทาหรือเปล่าเนี่ย ได้ยินอยู่นะ
ได้ยินทำเหี้ยอะไรนะ
แล้วพูด พูดถึงใคร พูดถึงใคร
ทำไมเราพูดกันเองเรียบร้อย
อย่าเอ่ยชื่อนะ
ดูดูพูดนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนูจัดการเนี่ยพูดมากไม่หยุดไม่หย่อน
เออ เออ ดีกับเจ๊เจ๊ไม่ได้คุยอะไรอย่างร้ายกาจนะเออเจ๊จุกเจ๊วัฒนาดาในยมโนด
เดี๋ยวหนูจัดการให้จ้ะ
โอ้ยเดี๋ยว.